สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องโกยเซนสวัสดีมาแม่เซมไซสวัสดีมาโอบายปูครับ นี่เราจะมาหว่าน เงาะครับ
เนี่ยได้แล้วผัก
นี่ครับ เป็นผักผักอะไรนะ ภาษาไทย ผักกระโดนนะครับ นี่ครับ ยอดผักกระโดนเต็มแล้วครับในเงาะเรา
แสดงว่านานแล้ว
ยอดสวยๆแล้วครับ ไปปิ้งปลากินทีนี้เที่ยงนี้ ครับเจ้าของเงาะเราครับพรานเอียวครับพรานเอียวกับพรานโจ้ครับ ยกสดครับตอนนี้ ไม่รู้จะมีตากล้องถ่ายให้หรือเปล่าครับวันนี้ อากาศค่อนข้างร้อน อบอ้าว <laughs> โอเคครับ เดี๋ยว เราดูทีมงานมาคุกกันครับ
โน่โชว์โชว์โชว์
นี่นี่
โอ้แต่เน่ไงท่า
เฮ้ยแต่ก็បានឈុតហើយ
ถ่ายรูปบางทีวัดดู
แต่เน่งกู
แต่เช้าลิสไลด์
แต่เน่งน้องฉันรักเลยดูเลยดู
คนน่ะลงมาเด้อ ลง
เออว่ะ
ลงจะไรแล้วเนี่ยลง
มันจะลุงสนั่นเลย
นี่ได้จับสนามก็คือสนามงู
เอออยู่ข้างในกับบ้าน
ตัวนาโบ
ចុយមករួចដៃនោះអឺដៃបានកណើមួយ
อะไรนี่จะได้
ត្រេអើយទេមិនឈូហងទេយំ
ไม่บูเลย
យំយ៉ាងណាក៏យំ មានគ្រូរបៀបមានគ្រូរបៀបក៏ខ្លាច
มันก็บอกอ้วนโคตรพลาดเลย
អឺមិនធូរបងទេ
โอ้แต่อ้วนจนปั๊บมุยปั๊บ
ดู
เกี่ยวสิ
không ơi
รู้จักเลย
โอ้ย
เยี่ยงเลย
អានវាលូច
มันยกมันยกเซลจองทุกแตรมุย
เกี่ยวเด้อไม่เกี่ยว
เอออันเอ้ยมาถ่ายรูปจริงน้องน้อง
ปลาหลุดขาด
ไอ้เยอะเองไหม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ส่องช่องนี้เลยเดี๋ยวลงช่องนี้เลย
นี่ เราบอกรูปกันเซฟโอ้ยความเนี่ย
เนี่ยแต่ชารู้เลย
บองโย่หรือว่ากันเซฟโอ้ยความเลย
เออช่องเลยนะเดี๋ยว ช่องโลละจิ๊ก
ใส่หน้าบ่ใส่ยังหน้าบ่
เซกระใบนู้นเลยกระบาลกัดมั้ง
ใส่ไปเลย
อืมกัดมันไปเลย
มันเลย
อืม
กัดแต่จองนะ
ไป
เคยอ้วนมันคิวเลย
เอออยู่ดิโปร
tôi vô cái mút vô tay sao này.
นี่
ฮะ
นี่เสียปากเลย
Nghe lúc đó trên gì đấy. Ừ, tại tại này đấy ni anh tha đi.
ไปจำใจเลย
เป็นวัสดุตะกี้
เจ้าเวียดใจมันรวดแดดไปเลย
โอ้หนูเร่งทม บังกลม
เอ้ยทารึคุณดุกเลยกันนะ อ้ายครบครัวละระบาเลย ใจมันห้อยไตรนี่
ต่อมวย
เออรวมคล้ายมันจะรัก
อันทาลืมใจ
ป่ะเลือกวางไม่เอานี่จำดอกกระรามที่ไหนนี่
ต่อมวย
ไม่ตู้
มากลุ่มเรื่องดีบ้านไตรกระเทยว่าบางเจ๊จำตาไตรนิ่งหน่อย
ขึ้นมาว่าเลย
ก็นูสเวตนู
ลิงมาสนายอยู่ไอ้
นี่ได
แต่เนี่ยน่าอะไรวะ
มันที่ไตรอะไรเงี้ย
นายเอายกเองคนเดียวเลย
อ่ะเปิ้ล
ร้านไหนเอาดอกสนายก่อนเลย
เปิ้ลจับทางโอ้โหทาง
เย้ชอบสั้นรัวสั้น
ดีบ่
เห็นนอนพอโอ้นะนั่นมันก็อยู่
แมวตี
เออหกหก
นี่ไปต้องบอกมาเรือไปไปบ้าน
โอ้ยปิงพวงจะให้ไอ้มันไตรที่ติเต้อยู่ตรงตรง
ยอดหลังไตรงบให้มึงเห็นอยู่ไตร
จุลจุล
โอ้ยดู
ไอ้เจ้าบองโอ้ยเว้ยจบไอ้จบชื่อสนายเกียร์เลย
ไหนมันก็ดูแต่จูตัวมาเฮ้ยไหนมันก็ชื่อของ
น้อยน้อยน้อยเออ
เนี่ยเลยแต่จูเธอมั่วเธอมั่ว
รามุยปีเลยจะตุ้ยปีเลย
รอตัวว่าไกลหมดครับหัวอาหาร
นี่เก็บกรวบนี่หัวมัน
ที่มือ
ถึงแล้วนะในกวนโลตรอถึงกลัว
มันได้หน่อยไก่เมฆเฮ้ยมันไก่เมฆแจ้งท่านรั่วให้รวมคืน
มันปีหรือใบ
ตาเลยกรวบตรงตรงเลย
ត្រី
นี่จะนี่สั้น นี่นี่นนใดเหรอ เอ๊ะก็ทุ่งเด้เนี่ยนนใดเหรอ
ตะกาไปกันได้เฮ้ย
นนใด
ก็แต่บ้านคน
นนใด
คนขนาดปีร โอ้อยาก
แต่ซาลิ
แต่เราตามมันเรียมแล้วนุ่ม
ไม่ไปหนูอุ้ยกำลัง
นนใดเหรอ
ปู
เออไง
เรียมเจอนะพี่สาวมันด้วย
เดี๋ยวผมไล่ก่อนมันอยู่แห่ไหน
สาวยังเทียบ
โนแฮบอกเอง
อยากมาว่ามันอยู่อยากมาก็แหกทุ่ม
จับบ้านเฮ้ยจับโดนใดเหรอ
เนี่ยจูบาพีเนี่ย
ดึกขนาดมือได้มาตัวเรียม
ในเจ้ามวยหน้ายิงบอก
โยโยไอ้ไตรนุ่งบานมันบังไฟเนาะพับเลย
อยากรอด
สักไอ้รูดมันมันเด้งจ้ะ
สักคือตะเพียนเนี่ย
เออกวนคนเองหน่อยกวนเองเอาไหม
เออ
ก็มาเพื่อเต็มไปก้นเลยนะ
ก็ดูเองนะมันก็เออไอ้ทับปักคนเลยมันเป็นจีน
เด้อประเด็นใน
ตรีซักตรีตรีซักนู้
ยอมยอมมัน
ซักเนี่ย
ตัดได้ไง
เดี๋ยวจะดักบาลจู
โอ้จึงโนไม่เจนเจืองอ่ะ
เดี๋ยวป้องเลยนะป้องเลยก็
ใส่เติมไปปุ๊บปุ๊บ
ไหม เปิงเปิงเองโยใจมันเต้ เปิงเลยโต้อุ้ยอันนี้ทำไมของทำไม
ตียอมโป้สมัย
หมดแน่น
อาจารย์สร้างบ้างก็บ้างอาทิตย์คุณไหน
รำสอง
เดี๋ยวแน่นอนเลยวะ
ลองติด
มันให้
อืม
เออเรียมหอเลย
เลยไปเปิดสนายเลย
ไอ้กระโจนโค้งเนี่ยเตะกอบ้านเลย เรียม
กล้องชูกล้องตกบัดเด้งกล้องเลย ปิงจิกเด้ง
โชว์หน่อยเออ
ปลากระสู
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ปัด
นี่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 
เตแบบก็ยังจับบ้านเฮ้ยนะเอาจีเอาเอาอยู่จริงสนายหน่อย เปิงเปิงจริงเลยเลย
เคยขึ้นช่วง
ค้าง
เปิงเตี้ยนะบอกเปิงจริง เอ้ยนะโนเวเวโนอ่ากนาโกไปเจียเอ้ยมันมันกนาโกเดี๋ยวไปอยู่ไปเจีย
เรื่องยังทำจุกกล้องไป เรื่องยังทำจุกกล้อง
ไป
จริงว่ะ
ขี่กัน
มวยขนาด
เรียกเกิดแล้วเอากัน
ใส่จื้อเลยเนาะ
เออหนูมันตึกหน้านู้นกระซอ
ในยืดว่าเพชร
เออหนูครูมาเออหนู รอบล่างเลย
ตกจึงเลย
หน่วยสัญญาณ
ถูกกล้องถูกกล้อง
ถูกกล้องได้
คือเสียในมุม
อาเป๊ะ อาเป๊ะยังแจ้งคือเราใส่บ้องงานก็ดู อาเฮกนะ
ถูกกล้องเลยเออกล้องอยู่ตรง
นะ
เอาเว้ย ผู้ผู้คนเคยยังนุกดกดกดถ่ายเลยกดชกเลยถ่ายกดถ่ายทำไมล่ะ
เก่งบ่ เร่งเร่งเร่งกล้องทางการดูอะไรโอ้อะไร โอ้ยข้าง
โอ้คนเคยยังนุ
ไปไหน จ้อยถ้าขมุกน้องก็ กะกะทะยวงค้างเนาะ
อ๋อกันเลย
เออก็กะทะยวงค้างเนาะไอ้ได้กะคืออีกครึ่งนึงเป็นของเขาจะนะ เออตัวไอ้พ่อท่าน เอ้ยเคยให้นะมันแต่ว่ากะทะยวงจะแต่งค้างจะนะเรื่องเรื่องให้มาบอกไหน
ลำเปิงเปิงสนายหนึ่งห่อเอ้ยนี่ก็สนายบาน
หน่อยบ่
โอ้ ที่น่าจะไร
มาเลย
ที่น่าไปซอ โอ้โหเคยมุ้ยบัดหนักพอง
น้องล้อน่ะลื่นจับหนักไม่มัน
คุมไว้เซียนอายุวัฒนะ คุมไว้เซียนอายุวัฒนะ
โอ้บันตรีมันสนอมเนาะ
ยกยอเนาะ
เด่นลงมุยปลูยัง
มันรู้เหรอ
อุ้ยแต่แน่หรอบ้าเหรออุ้ย
ยูยูยูกัน
สองพันหนึ่ง
มากันได้มึง
มีแต่เจ้าติด ตัวนี่เอาไว้นะ
โอ้ปากมาในท้องทางดอกอย่างนี้นี่ เตรียมสันเนี่ยไปอยู่
น่ามุยมัน ไปได้ไงก็ได้ มุยนำเลย
เอ๊ะลองเกิดชายประจำเนี่ยก็ไม่ปะแต่ในมุดมันยุ่มไอ้จะเคยเนี่ย
ควายตีเลย เอ้ยควายตีเลยรัวจอมเคยอ่ะเร่ขอโทษ ขอโทษด้วย
ก็ทำได้ละ
รัวจอมต้นเคยหน่อย
ตัวทุกนี่บอกไม่ไรโจที่บน
หน่อย
ทำนี่ไม่ระบาด
เมาหรือผู้โจ้นี่เวียอายุเมาแน่ ตอบน่าจะในเรกอี
ครบเลยมัดครบเอง
คืออะไรกับพูด
ไม่จะโจ
จมน้องปากขาดิ
บัตร
โน่រួចបាត់មួយមែនលើកមករួច
อ๋อนี่
มันเตรียมโอบเลย
โอ้ยมาตัวที่บ้านเตรียมใบเลย
พร้อมเองเลย
เตรียมใบเตรียมหนึ่ง มาใหม่ปรึก
ระบบได้ปักกับรับ ต้องเอาเบี้ยปักไปต้นในไหม
น้อง
เบี้ยระบบนึง นั่นอยู่ไปอยู่หรือปักได้เอง
ตีห้อง โอ้ย
โอ้เดี๋ยวเวียจับ
เออฉันรำเว้ย
สวยเลยพุ่ง
รำท่า
สดีจีนเพียอยู่
เบิกนั่นจุกนะ
มันเจ้าเฮ้ย
เอ้ยมึงพูดปุ๊บมันไปโจ้เวียนโจ้เวียนโจ้
เพียอยู่แต่ละคน
តាមរៀន
รุ่นน้อยเนี่ย
น่าไปที่ไหน
ไม่มีบ้านเลย
ครับตัวนี้ขึ้นแล้วนะครับ เย็นแล้วครับ หนาว ไม่ค่อยได้ปลาครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วอากาศร้อนครับนี่ครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ปลาตะเพียนใหญ่ประมาณสี่ห้าตัวนะครับ ปลาช่อนใหญ่ไม่มีครับ มีแต่ปลาขาวหัวแข็งครับ โอเคครับ ไม่ได้ถ่ายนานครับ ไม่มีตากล้องอากาศร้อนด้วยครับ
ผมได้เมาครับผมได้ง่วง
<laughs> ครับทีมงานครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเรานะครับ
โอ้ย
ขอบคุณครับ